สี่ สาเหตุหลักในการเกิดสิวมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาไล่ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ กันเลย แต่สิ่งหนึ่งเลยถ้าเราเสริมเข้าไปมันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันดีขึ้นมากๆเลย ก็คือ moisturizer กับการเสริม skin barrier นั่นเอง ซึ่งถ้าเราคิดถึง skincare แบรนด์ที่เด่นในเรื่องของการเสริมความชุ่มชื้น กับเสริม skin barrier เนี่ยบอกเลยว่ามันมีแบรนด์หนึ่งที่ทำได้ดีมากๆ และเขามีproduct ที่ช่วยในลายสิวด้วย นั่นก็คือ สาม ตัวนี้เลยทุกคนจาก CeraVe ตัว CeraVe Blemish Control วันนี้เราจะมาพูด topic ในเรื่องสิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยชอบละเลยเกี่ยวกับการรักษาสิว ซึ่งถ้าใครอยากฟังคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีการอัปเดตความรู้ที่ดี ๆ เนี่ยต่อไปเรื่อย ๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาปูพื้นฐานในการเกิดสิวก่อน หลาย ๆ คนที่กำลังหา skincare หรือว่ายาในการรักษาสิวเนี่ย คนส่วนใหญ่เลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไปโฟกัสแค่ สี่ สาเหตุหลักในการเกิดสิว แล้ว สี่ สาเหตุหลักในการเกิดสิวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาไล่ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ กันเลย ข้อแรกสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดสิวเลยคือเกิดการอุดตันบริเวณรูขุมขน ถ้าทุกคนจินตนาการภาพนะรูขุมขนเราจะเป็นเหมือนรูที่แบบเออมีความลึกลงไปใช่ปะถ้ามันมีการแบ่งตัวของเซลล์ผิวด้านบนเนี่ยมากจนเกินไป มันก็จะทำให้เกิดการปิดรูและเกิดสิวอุดตันได้ หรือว่าในบางคนที่ล้างหน้าไม่สะอาดหรือว่าเจอสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งสกปรกพวกเนี้ยทุกคนมันอุดตันอยู่บนรูด้านบนทำให้มันเกิดเป็นสิวอุดตันได้ ซึ่ง active อะไรล่ะที่จะมาจัดการแก้ปัญหาในการอุดตันรูขุมขน ดังนั้นเราก็ต้องใช้ในกลุ่มของการผลัดเซลล์ผิว เช่นตัว บี เอช เอ เอ เอช เอ แอล เอช เอ หรือว่า พี เอช เอ นั่นเอง ซึ่งถ้าใครใช้ในกลุ่มกรดไม่ได้เนี่ย มันก็จะมี active ตามธรรมชาติต่างๆ ที่สามารถเอามาแทนได้เนาะ อย่างเช่นตัว Salic Bark Extract หรือว่าตัว Bakuchiol และสาเหตุข้อที่ สอง ในการรักษาสิวเนี่ย คือมีการสร้างน้ำมันบนผิวที่มากจนเกินไป ถ้าจินตนาการตามเนี่ยรูขุมขนเรามันก็จะเล็กๆเนาะ ถ้าน้ำมันในผิวอะมันสร้างมากขึ้นทำให้มันก็ไม่สามารถระบายน้ำมันทั้งหมดออกได้ มันก็จะเกิดอะไรล่ะ น้ำมันก็จะเกิดการออกซิไดซ์แล้วมีความแข็งมากขึ้น แล้วก็เกิดการอุดตันอยู่ในรู ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสิวอุดตันเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเราอยากลดความมันให้กับผิวเนี่ยสาม active หลักที่แบรนด์ส่วนใหญ่เลยนะ นิยมใช้ตัวแรกเลยคือ บี เอช เอ ตัวที่ สอง คือ niacinamide ตัวที่ สาม คือตัว Zinc พี ซี เอ ดังนั้นถ้าใครอยากลดความมันเนี่ย ส่วนผสมมันก็วนๆอยู่ใน สาม ตัวนี้แหละ ต่อมากลไกที่ สาม สอง อันแรกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำให้เกิดสิวอุดตันเนาะ ต่อมาถ้ามันมีกลไกที่ สาม เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เปลี่ยน stage จากสิวอุดตันกลายเป็นสิวอักเสบได้ คือมีการติดเชื้อแบคทีเรียที่ก่อสิวอย่างตัว C acne นั่นเอง ซึ่งแบคทีเรียพวกนี้มันมีอยู่ตามผิวแล้ว ถ้าเรามีสิวอุดตันปุ๊บเนี่ย มันก็จะเหมือนแบบอุ้ยแหล่งที่อยู่ชั้นดีที่มีอาหารแล้วก็แบบมีที่แบบป้องกันอะเวลาแบคทีเรียมันตกลงไปในหลุมอะทุกคน มันก็จะแบ่งตัวมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียก่อสิวได้ ดังนั้นถ้าเราต้องการยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อสิวเนี่ย เราก็สามารถหาส่วนผสมต่างๆ เข้าไปเสริมได้ ตัวที่ common แล้วก็นิยมใช้มากๆเลยก็คือตัว บี เอช เอ ส่วนถ้าใครแบบเออไม่อยากได้ บี เอช เอ แล้วอยากได้ส่วนผสมจากธรรมชาติ ก็ให้มองหาตัว Green Tea Leaf Extract หรือว่าตัว Mangosteen Peel Extract ซึ่ง สอง Active เนี้ยก็เป็น Active จากธรรมชาติที่มีการศึกษาแล้วว่าสามารถยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อสิวอย่างตัว C. acne ได้โดยตรง และกลไกสุดท้ายเมื่อมันติดเชื้อแล้ว เชื้อแบคทีเรียก่อสิวก็จะกระตุ้นให้เกิดการหลั่งการอักเสบขึ้นมา แล้วก็จะเกิดการบวมแดงร้อน ดังนั้นถ้าเราต้องการหา Active ที่ลดการอักเสบเนี่ยก็ควรจะไปโฟกัสที่ตัว บี เอช เอ Niacinamide Cica หรือว่าสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆ ที่มันเน้นในการลดการอักเสบเนี่ยก็สามารถเอามาเสริมจัดการยับยั้งกลไกนี้ได้เลย โดยส่วนใหญ่ skincare หรือว่าเซรั่มที่ใช้ในการรักษาสิวเนี่ยมันจะมีครบทั้งหมด สี่ กลไกอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งเลยถ้าเราเสริมเข้าไปมันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันดีขึ้นมากๆเลย ก็คือ moisturizer กับการเสริม skin barrier นั่นเอง เพราะเขามีการศึกษานะทุกคนว่าผิวคนที่เป็นสิวเกือบทุกคนอ่ะจะมีภาวะที่ skin barrier เนี่ยบอบบางแล้วก็ผิวแห้งอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราเสริม สอง อย่างเนี้ยเข้าไปอ่ะจะทำให้ผลลัพธ์การรักษาสิวเนี่ยมันดีขึ้นมากๆ ซึ่งถ้าเราคิดถึง skincare แบรนด์ที่เด่นในเรื่องของการเสริมความชุ่มชื้น กับเสริม skin barrier เนี่ยบอกเลยว่ามันมีแบรนด์หนึ่งที่ทำได้ดีมากๆ และเขามีproduct ที่ช่วยในรายสิวด้วย นั่นก็คือ สาม ตัวนี้เลยทุกคนจาก CeraVe ตัว CeraVe Blemish Control สาม product เนี้ยมันสามารถช่วยลดสิวอุดตัน สิวอักเสบ แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่ได้แบบดีมากๆ แถมยังอ่อนโยนเป็นสาร moisturizer ได้ด้วย แล้วก็เสริมชั้นผิวได้ด้วย เพราะ active หลักของทั้ง สาม ตัวเนี้ยจะประกอบด้วย สอง อย่างก็คือ ceramide สาม ชนิดกับ สองเปอร์เซ็นต์ niacinamide ที่มันสามารถเสริม skin barrier ได้ด้วย แล้วก็กระตุ้นการสร้าง barrier ใหม่ได้ด้วย step แรกเลยนะ คือตัว CeraVe Blemish Control Cleanser ตัวนี้เป็น cleanser ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่หน้ามันหรือว่าเป็นสิวโดยเฉพาะเลย Active หลักของเขาเนี่ยจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ บวกกับ พี เอช เอ ทำให้มันสามารถผลัดเซลล์ผิวลดความมันลดการอุดตัน แล้วก็ครอบคลุมทั้งหมด สี่ กลไกในการรักษาสิว แต่ว่าเขาคิดสัดส่วนกรดเนี่ยมาทำให้อ่อนโยนสามารถล้างได้ทุกวัน และนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของคุมมันเนี่ยเขายังมีตัว Hectorite Clay ที่ดูดซับความมันเนี่ยเสริมเข้าไปอีก ตัวนี้เนื้อเขาจะเป็นเจลนุ่มละมุนผิวนะ สามารถใช้ได้เช้าเย็นเลย โดยที่ไม่ทำให้ผิวแห้งเอียด แล้วก็ไม่ทำลาย skin barrier เพราะแบบที่บอกว่าเขามี ceramide กับ niacinamide สองเปอร์เซ็นต์ร่วมด้วย ตัวต่อมาจะเป็นตัว CeraVe Blemish Control Gel นะ ตัวนี้จะเป็นเจลที่คุมสิวลดสิวอักเสบสิวอุดตันแถมยังช่วยในการรักษารอยสิวได้ด้วย Active หลักๆ เลยคือเขาจะมี สองเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ ที่สามารถครอบคลุม สี่ กลไกการเกิดสิวเนี่ยได้ครบ ส่วนในเรื่องรอยเนี่ยเขาจะมีตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ นะ เป็นการรวมกันระหว่างกรด glycolic กับ lactic acid ในอัตราส่วนที่เหมาะสม ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้แบบอ่อนโยนสามารถลดรอยได้ด้วย เนื้อเขาอะทุกคนเป็นเนื้อเจลที่เบาสบายมากเลยนะ เอาง่ายๆ เป็นเนื้อเจลที่ feel เซรั่มเลยอะเกลี่ยง่ายสบายผิวมากๆ สามารถใช้ได้เช้าเย็น โดยเฉพาะตอนเช้าอะใครที่กลัวเป็นขุยหรือว่า layer เยอะๆ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ไม่ขุยแล้วก็แต่งหน้าต่อได้ และตัวสุดท้าย CeraVe Retinol Serum หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่า Retinol เนี่ยมันช่วยในเรื่องของ anti aging ไม่ใช่หรอ แต่บอกเลยว่าตัวเนี้ยถูกออกแบบมาให้มันสามารถรักษาสิวแล้วก็รอยดำได้ด้วย Active หลักๆ เลยนะ เขาจะใช้ ศูนย์ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ encapsulated retinol คือการเอา retinol เนี่ยยัดใส่เข้าไปในแคปซูลทำให้มันอ่อนโยนกับผิวมากขึ้น ซึมลงผิวได้ลึกมากขึ้น แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้น คือ retinol ถ้าในแง่ของการรักษาสิวอะมันช่วยในการผลัดเซลล์ผิวลดการอุดตันลดการอักเสบ แถมมันยังช่วยลดเม็ดสีลดรอยสิวได้ด้วย ยังไม่หมดนะเขายังมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Rick Oil Extract ด้วยที่มันเสริมประสิทธิภาพในการลดการอักเสบเข้าไปอีก อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อ เนื้อเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเจลที่สามารถใช้ได้ง่ายๆเลย วิธีการใช้อ่ะ เต๋าจะชอบใช้ตัวนี้หลัง moisturizer หรือว่าถ้าใครมั่นใจว่าผิวตัวเองแข็งแรงเนี่ย สามารถใช้ตัวนี้ก่อน moisturizer ได้เลย เน้นย้ำนะว่า retinol ยังไงก็ควรใช้ตอนกลางคืน วิธีการใช้ง่ายๆของ สอง ตัวนี้นะ ถ้าใครผิวไหวก็สามารถใช้ สอง ตัวนี้ร่วมกันได้เลย บี เอช เอ ตอนเช้า retinol ตอนเย็น หรือว่าเอาจริงๆ ใครใช้ตัว บี เอช เอ ไม่ไหวก็สามารถใช้ retinol ตัวนี้แทนได้ซึ่ง สาม step เนี้ยสามารถใช้กับยาสิวที่ใช้อยู่ได้ด้วย เพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้มันใช้ร่วมกับยาสิวโดยเฉพาะ และที่สำคัญคือเขาสามารถเติมความชุ่มชื้นแล้วก็เสริม skin barrier ได้ในทุก step ของตัว CeraVe line นี้เลย ใครที่อยากได้ สาม ตัวนี้สามารถไปหาได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์เลย เพราะว่า สาม ตัวนี้หาซื้อง่ายมากๆ บอกเลยว่าเป็นการรักษาสิวที่ครบทั้ง สี่ กลไก แล้วก็สามารถเติมความชุ่มชื้นเสริม skin barrier ได้พร้อมๆกัน